อยากจะให้น้องๆนะคะที่มาเรียนที่นี่ อยากจะให้มองว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนเบ้าหลอมที่สำคัญนะคะ อย่าดูถูกว่าเราเป็นมหาลัยเล็กๆนะคะ อยู่ห่างไกล แต่อยากให้มองว่าคุณจะต้องออกไปทำสิ่งดีๆ เพื่อคนที่นี่และคนที่อื่นด้วยค่ะ
คืออยากจะฝากน้องๆนะคะในเรื่องของการเรียนไม่ว่าเราจะเรียนอะไรก็แล้วแต่สาขาไหนก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญนะคะเราต้องมีหัวใจรักมุ่งมั่นในการเรียนตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ทำด้วยใจทำด้วยสติปัญญาความสามารถแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองซึ่งจะทำให้เรามีทักษะในวิชาชีพและจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในสังคมสามารถที่จะทำงานแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือในเรื่องของคำพูดและการกระทำ
พี่ก็จะเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่ะ จะสามารถเรียนจบและก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของน้องๆเองด้วยความพยายามของน้องๆเองทุกคนขอให้น้องมีวินัยต่อการเรียนมีวินัยต่อตนเองรู้หน้าที่ในการเรียน และรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรานี้ เป็นแหล่งความรู้ที่มายาวนานแล้ว ให้ทุกอย่างให้ทั้งชีวิต ให้ทั้งวิชาความรู้ ให้ทั้ง วิถีชีวิตที่เราดำเนินการในอยู่ปัจจุบันนี้ ทุกคณะวิชาเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นครับ เชิญเลยครับ